สวัสดีครับ ผม ณัฐพงษ์พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาปิดผมได้นะพี่ๆนะ ไปเริ่มกับองค์แรกนะครับพี่ๆ นี่องค์แรกนะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่หนึ่งนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วดูแล้วชอบนะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์แรกนะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆ เอฟ ซี ดูกันเอาเองนะครับนี่ใครชอบก็ปิดได้นะพี่ๆนะใครไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะพี่ๆนะ นี่ อันนี้องค์แรกนะพี่ๆนะไปเริ่มกันองค์ไปต่อกับองค์ที่สองนะครับ นี่องค์ที่สองนะพี่ๆนะจะเป็นพระรอดดำนะพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะเป็นพระรอดดำนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สองนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆแป๊บนึงผมขยับไฟแป๊บนึงนะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ใครชอบก็ปิดได้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สองนะครับอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะองค์ที่สองนะครับพี่ๆครับนี่ อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่ไปต่อกับองค์ที่สามนะครับ นี่องค์ที่สามนะพี่ๆนะจะเป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนี่แบบนี้นะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ เอฟ ซี ดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สามนะครับ นี่ นี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สามนะครับ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะองค์ที่สามนะครับอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ไปต่อกับองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆองค์นี้นะครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สี่นะอยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่สี่นะครับอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สี่นะครับอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่ องค์นี้นะองค์ที่สี่นะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้องค์ที่สี่นะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆครับนี่ไปต่อองค์ที่ห้านะ นี่องค์ที่ห้านะพี่ๆจะเป็น จะเป็น สังกัจจายหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูแลวชอบดูแลวสนใจนะปิดได้นะครับพี่ๆครับโทรมาปิดผมได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง แปด สี่ แปดนะพี่ๆนะหรือทักไลน์มาหาผมก็ได้นะพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่ห้านะครับอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่หกนะ นี่องค์ที่หกนะครับ จะเป็นหลวงปู่เผือกนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆองค์นี้นะองค์ที่หกนะครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะครับองค์นี้องค์ที่หกนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆใครชอบก็ปิดได้นะพี่ๆนะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับพี่ๆรอดูองค์ต่อไปนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้องค์ที่หกนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนี่แบบนี้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกนะไปต่อกับองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่อันนี้องค์ที่เจ็ดนะพี่ๆนะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนี่องค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่สี่นะเอ้ยองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะอยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะอยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆ ไปต่อกับองค์ที่แปดนะ นี่องค์ที่แปดนะพี่ๆนะก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะยังอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆอืมแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่แปดนะ นี่ อืมองค์นี้องค์ที่แปดนะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆครับ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้องค์ที่แปดนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้าก็จะเป็นพระรอดนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูก่อนนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่เก้านะครับพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่เก้านะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่แบบนี้นะครับ ต่อกับองค์ที่สิบนะครับ นี่จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะครับพี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่ องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆต่อกันองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะองค์นี้องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะ จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ชมก่อนนะครับนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูกันเอาเองนะครับผมไม่มีความรู้เรื่องพระนะพี่ๆนะผมมีหน้าที่ขายนะครับพี่ๆครับ พี่ๆ เอฟ ซี มีความรู้กว่าผมแน่นอนครับพี่ๆ เอฟ ซี ดูกันเอาเองนะครับนี่ ผมขออภัยด้วยนะผู้ที่ผมไม่รู้เรื่องพระนะครับผมเป็น ผมเป็นมือใหม่นะพี่ๆนะ องค์นี้นะองค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะ อยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ ไปต่อองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองก็จะเป็นนางพญานะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆพี่ๆ เอฟ ซี ก็เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้องค์ที่สิบสองนะพี่ๆจะเป็นนางพญานะครับองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับนี่ด้านข้างนะพี่ๆนะ นี่สวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะ อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆครับนี่ นี่นะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่สิบสองนะครับ ไปต่อองค์ที่สิบสามนะ นี่องค์ที่สิบสามก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสามนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเลือกชมก่อนนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสามนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูก่อนนะนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้นะองค์ที่สิบสามนะครับอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ ต่อไปไปต่อกันองค์ที่สิบสี่นะครับ นี่องค์ที่สิบสี่นะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่สิบสี่นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็ดูก่อนนะนี่ ใครชอบก็ปิดได้นะพี่ๆนะใครไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะพี่ๆนะ เปิดโอกาสให้คนอื่นนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะ นี่แบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดดูแลชอบนะองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ องค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่สิบสี่นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะองค์ที่สิบสี่นะอยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆนะ ต่อกับองค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะ นี่องค์ที่สิบห้านะพี่ๆจะเป็นคุณแผนนะครับนี่แบบนี้นะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่ สามร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่สิบห้านะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆดูก่อนนะครับนี่ ใครชอบก็โทรมาปิดผมได้นะพี่ๆนะองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับพี่ๆครับ นี่องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะครับองค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะ อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อขององค์ที่สิบหกนะครับ นี่องค์ที่สิบหกนะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่ องค์ที่สิบหกก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับนี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ พี่ๆ เอฟ ซี เลือกเลือกชมก่อนนะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่ องค์ที่สิบหกนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะองค์ที่สิบหกนะพี่ๆนะ นี่อยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆนี่ นี่แบบนี้นะ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ชมก่อนนะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะพี่ๆนะองค์ที่สิบหกนะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ต่อกับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่องค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะจะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่องค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นหลวงพ่อเงินนะองค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้แบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆ นี่แบบนี้นะครับ พี่พี เอฟ ซี เลือกชมก่อนนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆครับนี่ ต่อกับองค์ที่สิบแปดนะครับ นี่องค์ที่สิบแปดก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็เลือกชมก่อนนะครับนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะพี่ๆนี่ อยู่ที่สามร้อยนะครับพี่ๆครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับพี่ๆนี่ อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่สิบเก้านะครับ นี่องค์ที่สิบเก้านะพี่ๆนะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนี่ นี่เขาเรียกเนื้ออะไรไม่รู้นะพี่ๆนะเนื้อว่านหรือเปล่านะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็ดูดูกันเองนะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับอยู่องค์นี้นะอยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะอยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆต่อกับองค์ที่ยี่สิบนะครับ นี่องค์ที่ยี่สิบนะพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆครับ องค์นี้นะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี เลือกชมก่อนนะครับนี่ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆนะพี่ๆ เอฟ ซี เลือกชมก่อนนะครับนี่องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะ ไปต่อกันองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายองค์ที่ยี่สิบเอ็ด นี่นี่แบบนี้นะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะของ อี พี นี้นะ พี่ๆ เอฟ ซี ชมก่อนนะครับนี่ องค์นี้นะองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะดูแล้วสนใจนะพี่ๆนะโทรมาปิดผมได้เลยนะพี่ๆนะ ขอคนจริงนะครับพี่ๆนะไม่ไม่ปิดเล่นนะส่งไปแล้วไม่รับไม่เอานะครับพี่ๆ ขอคนจริงๆนะพี่ๆนะไม่ไม่เอาแบบโทรมา ปิดแล้วก็เอาส่งไปแล้วก็ไม่รับนะพี่ๆนะไม่เอานะครับ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้นะพี่ๆนะอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้นะครับพี่ๆนี่ องค์นี้องค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะ อยู่ที่สี่ร้อยนะครับพี่ๆครับนี่ สำหรับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะสำหรับ อี พี นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ